ครับคือตอนนี้ก็พอหลังจากศาล International Court ใช่ไหม บอกว่า เนี่ยเขาใช้อำนาจเกินไปใช่ไหมก็จะมีสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็ดีใจ เห็นไหมจากตลาดหุ้น
ค่ะ
S&P 500 ก็ขึ้นเป็นการใหญ่เลยนะคือนักลงทุนเชื่อว่าเห็นไหมกฎหมายยังไงไงก็ต้องเอาใจตลาดต้องเอาใจพวกนายทุนใหญ่ทั้งหลายเขาก็อยู่ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งอย่างในโกลแมนแซกก็บอกว่าอย่าเพิ่งดีใจไป <laughs> เพราะว่ายังมีเครื่องมือเยอะเลยแต่แล้วก็ศาลอุทธรณ์ก็ เร็วๆเนี่ยก็ให้อย่าบอกว่าเดี๋ยว อะไรยังยอมรับว่า จะยังใช้ได้อยู่จนถึงวันที่5เดือนหน้าให้มาให้ปากคำทั้งสองฝ่ายนะแล้วจึงค่อยตัดสินต่อไป เพราะฉะนั้นฟังดูแล้วเนี่ยคือว่าทรัมป์ยังไม่ได้แพ้นะในเกมศาลคราวนี้ใช่ไหมก็ยังพูดง่ายว่ายังตีตื้นได้แต่เนี้ยใช่ไหมแล้วก็อย่างที่ ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกเนี่ยว่าถ้าหากว่าใช้กฎหมาย Emergency Act ไม่ได้ใช่ไหมกฎหมายอื่นๆเนี่ยใช่ไหม122 301อะไรต่างๆที่คุณเล่ามาเมื่อกี้เนี่ยยังอีกหลายเรื่องเลยเพราะงั้นเดินหน้าแน่ๆเพราะงั้นในแง่นี้คือถ้าตอบสั้นๆคือผมคิดว่า ยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่วางแผนจะไปเจรจาเนี่ยก็วางแผนต่อ <laughs> คืออย่าเพิ่งไปเปลี่ยนใจว่าเฮ้ยไม่ต้องเจรจาแล้วอาจจะไม่ได้ผลเนี่ย เขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปดีใจเพราะคิดว่า มีทางว่าเขาต้องทำต่อแน่ๆแต่ว่าแน่นอนว่า มันทำให้บรรยากาศเนี่ยผมรู้สึกว่า จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคุณนะกับอเมริกาเนี่ยที่ศาล เข้ามาช่วยงานเนี่ย ทำให้คนรู้สึกว่าอเมริกา ไม่ได้ทำตามใจทรัมป์คนเดียวนะคือตอนนี้ทรัมป์ทำตัวเหมือนกับเป็นผู้เผด็จอำนาจจะเรียกแบบทั่วๆไปคือเผด็จการอ่ะใช่ไหมเหมือนกับปูตินหรือเหมือนกับคนอื่นต่างๆเนี่ยซึ่ง โลกเสรีนิยมแบบยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาก็ดูถูกมาตลอดว่าเป็นประเทศแบบอะไร โลกที่สามนะที่มีผู้นำแบบนี้ใช่ไหมแต่ทำไม ประธานาธิบดีอเมริกา <laughs> ซึ่งเป็นหัวโจกใหญ่ของเสรีนิยมเนี่ยทำตัวเหมือนกับเผด็จการเองเนี่ย ตอนนี้คนกำลังแบบ ดีเบตกันเรื่องนี้ว่าเป็นมาได้อย่างไรนะเพราะงั้นการที่ศาลเข้ามายื่นมือนะทำให้ คนรู้สึกว่ายังไงไงเนี่ยความเป็นเผด็จการของทรัมป์เนี่ยมันก็ยังไม่เหมือนเผด็จการแอฟริกาหรือในอเมริกาหรือในเอเชียทั้งหลายเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
มันยังยอมรับอำนาจศาลอยู่นะเพราะฉะนั้นกฎหมายยังมีอะไร ความยุติธรรมอยู่นะครับเพราะงั้นงานนี้ผมเลยคิดว่ามันอะไรขยายจากเรื่องสงครามการค้าเนี่ยเข้าไปสู่สงครามการเมืองแล้วตอนนี้ว่าประชาธิปไตยอเมริกาที่ เรื่องชื่อเนี่ยว่าเป็นเจ้าเป็นต้นตำรับของอเมริกาของโลกเนี่ยใช่ไหม ประชาธิปไตยอเมริกาเนี่ยจะยังอยู่ไหมเนี่ยอันนี้ผมว่าเป็นอีกโจทย์หนึ่งซึ่งผมว่าท้าทายมากครับ
แล้วอาจารย์ธเนศประเมินถ้าเข้ากระบวนการทางศาลนะคะขั้นตอนของศาลอุทธรณ์ก็ยังจะต้องมีการพิจารณากันต่อ เห็นว่าศาลที่ไปถึงระดับสูงสุดได้ก็คือ
ครับ
Supreme Court ระดับศาลฎีกานะคะ
ใช่
น่าจะต้องใช้ระยะเวลามากพอสมควรนะคะถ้ามีกระบวนการทางศาลเนี่ยอาจารย์มองว่านโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยจะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างคะ
ใช่ ใช่ โอ้ใช่ถ้าหากว่าขึ้นไปถึงศาลสูงเนี่ยใช่ไหมแล้วก็คือว่าไม่ผ่านนะคำว่าศาลอุทธรณ์เนี่ยก็ไม่สามารถตัดสินว่าชนะได้ ก็ต้องขึ้นต่อไปนะก็คือแสดงว่าไอ้ tariff war อันเนี้ยที่ประกาศว่า Liberation Day เนี่ยมันใช้ไม่ได้นะแสดงมันยังไม่ได้ถูกกฎหมายนะครับ อันนี้มีปัญหาแน่ๆคือมันต้องชะลอการเจรจาการตกลงการเซ็นก็เหมือนกับไม่เซ็นเพราะว่าถ้าศาลสูงสุดตัดสินพลิกกลับไปเนี่ยทุกอย่างที่เซ็นก็หมดเลย มันก็ต้อง วุ่นวายคือมาอย่างศาลชั้นต้นบอกไว้ก่อนเนี่ยฉันบอกว่าภายในวันที่10เดือนหน้าเนี่ยไอ้เงินที่เก็บเข้ามาจาก tariff เขาเนี่ยต้องคืนให้หมดนะต่างเนี่ย <laughs> แล้วจะอเมริกันมันไปคืนได้ยังไงใช้เวลา10วันมันจะคืนทันหรืออะไรเงี้ยมันจะวุ่นวายกันทั้งโลกเลยต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่างานนี้เนี่ย ทุกฝ่ายต้องคิดหนักเลยต่างๆนี้ว่า ถ้าคุณจะให้มันเรียบร้อยเนี่ยใช่ไหม ก็คือว่า ศาลถ้าจะขึ้นไปถึงศาลสูงสุดจริงๆเนี่ยใช่ไหมศาลสูงสุดก็ต้องรีบเดินเรื่องแล้วก็ตัดสินให้เร็วที่สุดเพราะไม่งั้นเนี่ยเศรษฐกิจ ไม่ใช่อเมริกานะทั่วโลกนะครับที่มันจะพังพินาศหมดเลยต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกฝ่ายเนี่ยรับเผือกร้อนหมดเลยนะต้องคิดหนัก เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาคงไม่ปล่อยให้นานเกินไปต้องรีบทำใช่ไหม แต่ถ้าทางออกที่ดีสุดก็คือ เริ่มบอกเนี่ยตอนนี้เลยว่าไอ้กฎหมาย Emergency Act ของทรัมป์เนี่ยใช้ไม่ได้ ก็จบไปเลย แล้วก็ไปใช้อย่างอื่นนี่คุณที่เขาบอกไงเขาเปิดช่องไว้แล้วไงมันมีอีกหลายกฎหมายในที่เขาจะขึ้นในภาษีขึ้นต่างๆเนี่ย แต่ว่ากฎหมายอื่นๆที่ใช้เนี่ยใช่ไหมรวมทั้งไอ้1122เนี่ยใช้ได้ไปจนถึง150วันต่างๆเนี่ย อันนั้นเนี่ย มันจะทำให้การต่อรองของอเมริกาของทรัมป์เนี่ยมันไม่ได้อย่างที่แกต้องการ ก็คือมันจะต้องกลายเป็นว่า อเมริกาก็ต้องยอมคู่เจรจาด้วยว่าเพื่อที่จะให้มันยุติการเจรจาให้ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะเสียโอกาสก็คือพวกเราทรัมป์ก็พลาด ยุทธศาสตร์ของแกที่วางไว้เนี่ยมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จคือได้สัก 40% ผมเดาว่า
ค่ะ
ก็คงจะเก่งแล้วประมาณนั้นนะ
ค่ะ แล้วถ้าเป็นเช่นนี้นะคะ อาจารย์เทศมองยุทธศาสตร์ของคุณทรัมป์อย่างไรนะคะ ทราบว่าคือก่อนหน้านี้อาจารย์ก็มองว่าคุณทรัมป์เนี่ย เขาพยายามที่จะมีการปฏิวัติหรือว่าพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง โดยที่ไม่ได้มียุทธศาสตร์นะคะแต่พอยิ่งมาเจอการบล็อกจากทางฝั่งศาลเนี่ยนะคะ
ใช่
เขาจะเดินอย่างไรต่อไปคะอาจารย์คะ คือจะเดินในแบบไปทางศาลต่อ จะเดินไปทางเอาเข้าสภา หรือว่าจะไปใช้กฎหมายเครื่องมืออื่นแบบอย่างที่โกลแมนแซกวิเคราะห์เอาไว้
คือยุทธศาสตร์การใช้ศาล โดยเฉพาะศาลระดับสูงจนศาลสูงสุดเนี่ยมาตัดสินเนี่ย ทางฝ่ายทรัมป์เขาคิดไว้ก่อนแล้ว อาจจะยังคิดเพียงเราๆเท่านั้นเองยังไม่นึกว่าจะเป็นคนฟ้อง มากมายขนาดนี้แล้วก็ฟ้องแบบว่า เกือบทุกเรื่องเลยนะมันขึ้นศาลตัวนี้เป็นร้อยเรื่องเลยนะมันไม่ใช่แค่เรื่องต่างเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เขาเชื่อว่าหลายศาลเนี่ยเขาเป็นคนแต่งตั้งผู้พิพากษามาเนี่ยก็คงจะช่วยเขาคือเขาจะชนะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นในหลายเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์ก็ชนะก็คือว่าเขาไม่แพ้นะอย่างเรื่องสื่อมวลชนเขาก็ได้เปรียบหลายเรื่องเลยต่างๆเนี่ย มาจนถึงเรื่องใหญ่คือเรื่องไอ้เนี่ย tariff war เนี่ยใช่ไหมอันเนี้ยนะที่ซึ่งกลายเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยใช่ไหมเขากลับไม่ได้อย่างที่เขาคิดไว้แต่ศาลชั้นต้นเลยก็ไม่ให้ต่างเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยยุทธศาสตร์ที่แกคิดเอาไว้เนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องจริงแล้วว่า ต้องสู้อุทธรณ์ไปจนถึงสูงสุดคือขึ้นสู่ศาลสูงสุด แล้วก็ใช้เวลา เอาเท่าที่จำเป็นต้องใช้คือจะไม่ยอมก็จะไปตัดสินตรงนั้นต่างๆซึ่งแกคิดว่า ถ้าหากว่ามันจะเสียเนี่ยใช่ไหมก็เสียกันทุกฝ่ายก็คือว่า คืออันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยว่าคนที่เชียร์ทรัมป์เนี่ยก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะว่า พอถึงเวลาที่เขาแบบว่าเข้าจราจนเนี่ยทรัมป์เขาไม่ยอมนะเขาไม่ได้ยอมเสียสละตัวเองเพื่อส่วนรวมหรือเพื่อประเทศนู้นประเทศนี้หรือเพื่อโลกนี้กันใช่ไหมผมว่าเขาจะรักษาตัวเองไว้ก่อนต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็คือจุดที่หวาดเสียวสำหรับการต่อสู้ของทรัมป์ต่างๆเนี่ยใช่ไหม ครับ
ค่ะมีแนวทางหนึ่งก็คือมีการนำกฎหมายเข้าไปในสภาอย่างที่ศาลการค้า ทางรัฐบาลกลางแนะนำนะคะคือถ้าใช้อำนาจของประธานาธิบดีเนี่ยไม่ถูกต้องนะคะคุณก็ต้องนำเข้าไปสู่การพิจารณาของสภาคองเกรสนะคะทีนี้ถ้ากรณีที่เข้าสภาเนี่ยอาจารย์คะกฎหมายหรือว่าคำสั่งในการเก็บภาษีตอบโต้ทั้งโลกแบบที่คุณทรัมป์ได้ประกาศไปเนี่ยอาจารย์มองว่ากฎหมายนี้จะผ่านไหมคะ
ใช่ โอ้ยากยาก มันคือเขาคุมสองสภาก็ตามเนี่ยใช่ไหม
ใช่
แต่ว่า เสียง ถ้าจะผ่านกฎหมายสำคัญอย่างการเงินเนี่ยผมเข้าใจว่ารัฐสภาโดยเฉพาะวุฒิสภาจะต้องผ่าน60เสียงขึ้นไปต่างเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ พูดง่ายๆว่าทางฝ่ายเดโมแครตเขาก็คุมใช่ไหมเกือบ8-90ต่างๆไม่เกือบ4-50เสียงต่างเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้ตรงนั้น นอกจากว่าจะต้องเกลี้ยกล่อม วุฒิสมาชิกเรื่องพักกันทุกคนห้ามออกนอกแถวคือตอนนี้วุฒิสภาของริพับลิกันอย่างน้อย4คนเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ที่เราได้ยินชื่อบ่อยๆต่างๆเนี่ยใช่ไหมเขาประกาศไม่เห็นด้วยกับทรัมป์ไอ้นโยบายแบบนี้หลายเรื่องแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า4คนนี้จะไม่ให้ก็จะไม่ผ่านเพราะฉะนั้นกฎหมายที่จะไปเล่นงานภาษีหนักๆแบบที่เขาใช้กับไอ้ Emergency Act เนี่ยเพราะว่าไม่ผ่านรัฐสภาแน่ๆครับอาจจะผ่านสภาล่างสภาผู้แทนก็อาจจะได้
ค่ะ
แต่จะวุฒิสภาเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้น เขาก็รู้แล้วว่ามันไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้น คิดว่า ไปรัฐสภาเนี่ยทรัมป์คงไม่หวังมากเท่าไหร่
ค่ะ
มันก็เขาจะต้องหาทางเล่นงานก่อนไปถึงตอนนี้รัฐสภาคือสุดท้ายคือขั้นสุดท้ายเพราะงั้นเป็นขั้นที่เรียกว่า
ค่ะ
มันต้องต่อรองอะนะเพราะหน้าที่ของรัฐสภาเนี่ยคือมันต้องไกล่เกลี่ย compromise รัฐสภาอเมริกันคือเจ้าพ่อของการ compromise นะครับตั้งแต่ตั้งมายุคแรกถึงยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีทางเลยที่คุณชนะแบบรวบรวบรวบอย่างเดียวตลอดเวลา
ค่ะ
มันจะต้องเจรจา bipartisan มันเป็นทางออกอันสุดท้ายเพราะฉะนั้นเขาจะไม่เอาในอันนั้นนะครับ
ค่ะอย่างเช่นขนาดร่างกฎหมายงบประมาณใช่ไหมคะอาจารย์ที่แม้ว่า
ครับครับ
ริพับลิกันจะครองเสียงข้างมากเนี่ยก็ยังมาแบบเฉียดฉิวนะคะแค่หนึ่งเสียงเท่านั้นเองที่ชนะมา
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่นะเพราะงั้นมันไม่ง่ายนะเพราะงั้นจริงๆแล้วเนี่ย ไอ คือมัน irony นะงานเนี่ยมันคือตลกเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยอำนาจสามอำนาจเนี่ยนะอำนาจบริหารตุลาการแล้วก็นิติบัญญัติเนี่ยตุลาการเนี่ยในรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอำนาจที่น้อยที่สุด
ค่ะ
จนกระทั่งไม่มีก็ได้เพราะจริงๆคือไม่มีเครื่องมือ นะฝ่ายบริหารมีเครื่องมือคืออำนาจในการปกครองใช่ไหมสภานิติบัญญัติในการคุมเงินคุมกระเป๋าเงินต่างๆเนี่ย ตุลาการเนี่ยศาลเนี่ยไม่มีอะไรทั้งสิ้นเงินก็ต้องขอจากรัฐบาลถ้ารัฐบาลตัดเงินเนี่ยคุณทำอะไรไม่ได้เจ้าหนี้ก็ไม่มีใช่ไหม แล้วก็จะไปออกกฎหมายเองก็ไม่ได้เพราะกฎหมายต้องให้รัฐสภาเป็นคนออกเพราะฉะนั้นตุลาการเนี่ยคือแค่วินิจฉัยให้ความเห็นต่อกฎหมายที่ฝ่าย
อืม
ประธานาธิบดีหรือฝ่ายสภาออกเขาทำหน้าที่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตั้งแต่ตั้งรัฐธรรมนูญมาเนี่ยทุกคนก็ ตอนที่ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยใช่ไหมคือไม่มีใครพูดถึงบทบาท
ค่ะ
ของศาลเลยแต่จนถึงอเล็กซานเดอร์แฮมิลตันหนึ่งในผู้ปฏิวัติแต่ตอนนั้น แกเป็นคน raise คดีขึ้นมาบอกว่าต้องพูดเพื่อจะให้ ฐานะของศาลเนี่ยเป็นที่ยอมรับในรัฐธรรมนูญว่า มีฐานะเหมือนกับอำนาจอธิปไตยอันหนึ่ง ที่ตอนที่อเมริกาปฏิวัติเนี่ยเขาปฏิวัติจากอังกฤษ และอังกฤษเนี่ยก็ใช้ระบบกษัตริย์แล้วก็ตั้งข้าหลวงมาปกครอง แล้วก็ตั้งผู้พิพากษามาจากอังกฤษเพราะฉะนั้นพวกปฏิวัติอเมริกาเนี่ยเกลียดข้าหลวงและเกลียดผู้พิพากษาคือเหมือนกันหมดเลยคือเป็นพวกชนชั้นสูงพวกขุนนางนะแล้วก็ใช้แต่อำนาจใช้กฎหมายแบบพวกตัวเองต่างเนี่ยเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญอเมริกันยุคแรกเนี่ย
ค่ะ
จึงไม่ให้อำนาจไม่ให้อะไร กับตุลาการเลยต่างเนี่ยจนทั้งแฮมิลตันเนี่ยเป็นคนเสนอว่าให้แต่ว่าให้ในแง่ที่ว่า เขาจะต้องเพื่อว่าก็เลยเพิ่มไอ้บทนี้ไงว่าแต่งตั้งแล้วเนี่ยห้ามไป พวกนี้อยู่จนเกือบที่จนทั้งไม่ทำอะไรผิด ก็คือปลดไม่ได้ ลดเงินเดือนก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้จนกับพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยทำความผิดจริงๆ แล้วผิดขนาดไหนก็ตีความมาเองอย่างนี้โอ้โหมันเป็นการเปิดช่องแต่ที่ว่าผู้พิพากษาอเมริกาอยู่ตลอดชีวิตอ่ะอันนี้อันหนึ่งเขาบอกประกันความเป็นกลางแล้วก็ความมั่นคงของผู้พิพากษาจึงจะ
ค่ะ ค่ะ
ให้วินิจฉัยที่ถูกต้องออกมาได้ระยะยาวใช่ไหม ตรงนั้นนั่นเองนะที่ ทำให้เขามีดูมีอำนาจเนี่ยแล้วก็ judicial review มันก็เกิดขึ้นในปี 1803 เนี่ยที่จอห์นมาร์แชลตัดสินเป็นครั้งแรกเลยที่แกตัดสิน การพิพากษาการเคราะห์กันระหว่างรัฐสภากับประธานาธิบดี
ค่ะอาจารย์
ก็เลยทำให้ จากนั้นมาเนี่ยศาลอเมริกาจึงมีหน้าที่ในการเข้าไปตัดสินเรื่องใหญ่ๆที่ตกลงก็ไม่ได้หรือทำท่าจะละเมิดอำนาจของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยก็ทำได้ แต่ไปประเทศอื่นไปดูเถอะครับศาลจะทำที่ขนาดนี้ได้ไหมไม่มีทางเพราะว่าศาลส่วนใหญ่ก็อยู่ใต้อำนาจบริหารทั้งนั้นไม่มีที่ไหนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเคสอเมริกาเนี่ยมันก็เป็นการยืนยันว่าประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ย มันเดินมาถึงตอนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในแวดวงเนี่ยก็จะรู้ก็จะไม่ตื่นเต้นเป็นเวลาที่ฝ่ายทำเนียบขาวเขาโจมตีศาลที่ออกคำสั่งเนี่ยศาลชั้นต้นเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของผู้พิพากษาที่ไม่ได้รับการแต่งตั้ง unelected judges ก็คุณก็รู้อยู่แล้วว่าผู้พิพากษามันไม่ได้เลือกตั้งมันไม่ใช่เป็นสสมันแต่งตั้งโดยใช่ไหมแล้วก็
ค่ะ
ก็คุณเป็นคนรับรอง เขาก็ยอมรับความซื่อตรงความแรงต่างมาต่างเนี้ยแต่คราวนี้วาทกรรมใหม่ของทรัมป์เนี่ยก็คือว่า อาศัยไอ้เนี่ยเสียงข้างมากเนอะเสียงข้างมากคือความชอบธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยเป็นเสียงข้างมากเพราะเขาเป็นคนตัดสินเขาเป็นคนออกศาลไม่ต้องมาตัดสินแล้วจบให้ทำตามเขาอย่างเดียวเนี่ย ตอนนี้คือต้องสู้กันแล้วว่าศาลจะต้องยืนยันให้ได้ว่าเขาเนี่ยมีศักดิ์สิทธิ์มีฐานะที่ศักดิ์สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะอาจารย์
ที่ใช้กันมาหลายร้อยปีเนี่ยอย่างเงี้ยนะ
ค่ะดังนั้นคือถ้าดูจากประวัติศาสตร์แล้วก็ดูจากบริบททางการเมืองของอเมริกาเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าทั้งโลกนะคะจะคาดหวังว่าศาลจะตัดสินระงับยับยั้งไม่ให้กฎหมายหรือว่าไม่ให้คำสั่งที่เก็บภาษีกับทั้งโลกเนี้ย
ครับ
มีอันต้องถูกระงับไปในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคาดหวังได้ไหมคะไปถึงศาลสูงแล้วเราหวังว่าศาลจะคว่ำจะระงับคำสั่งของคุณทรัมป์
ใช่ใช่ ผมเนี่ย คิดว่าน่าจะระงับ
ค่ะ
ผมคิดว่าศาลสูงเองศาลสูงเนี่ยก็คือเขาก็ คือเขาสายอาศัยสองเสียงเนี่ยตอนนี้มันก็มี liberal 3คนใช่ไหมแล้วก็ ฝ่าย สี่คนเป็นฝ่าย conservative ฝ่ายทรัมป์ในการใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีสองเสียงเนี่ยใช่ไหม ไม่เห็นด้วยนะเนี่ยผมคิดว่านะครับกฎหมายของทรัมป์เนี่ยไม่ผ่าน แต่ผมคิดว่าที่ในการวินิจฉัยที่ผ่านมาก็ มีสองสามเรื่องนะที่ทางฝ่าย
ค่ะ
อนุรักษ์เนี่ยใช่ไหมเขาก็รู้ว่าคนเนี่ยรับไม่ได้ คือตอนนี้ประชามติคนเนี่ยสื่อมวลชนเนี่ยจึงสำคัญคือทุกฝ่ายจะต้องรายงาน ให้รู้เลยว่าตอนนี้คนเนี่ยต้องการอะไรแล้วเหตุผลคืออะไรต่างๆเนี่ยเพราะผู้พิพากษาเนี่ยเขาก็เอาไอ้ความเห็นของคนข้างนอกเนี่ย ใช่ไหมเอามาพิประกอบในการตัดสินใช่ไหมเพราะงั้นถ้าเขารู้ถ้าเขาตัดสินแบบว่าฝืนประชามติทั่วโลกเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาจะต้องถูกกลด่าไปนานหลายปีเลยต่างๆมันไม่คุ้มนะ
ค่ะ
แล้วผมเชื่อว่าผู้ศาลสูงสุดเนี่ยไม่น่าจะรับรองไอ้การใช้ Emergency Act ของทรัมป์เขาเนี่ยผมว่าไม่ผ่าน
ค่ะ ดังนั้นท้ายที่สุดแล้ว โลกยังมีความหวังว่าผู้ที่จะหยุดคำสั่งเก็บภาษีตอบโต้ของคุณทรัมป์ได้คือศาลสูง
ครับ ครับผมก็เชื่อว่า แล้วผมก็เขียนในบทความเหมือนกันว่าตอนที่คนก็บ่นว่าทรัมป์เป็นเผด็จการมากขึ้นเนี่ยผมบอกก็ใช่เป็นเผด็จการแต่ว่าเผด็จการของทรัมป์เนี่ยใช่ไหมมันจะไม่เหมือนคนที่อื่นเพราะว่าระบบกฎหมายแล้วก็ผู้พิพากษาแล้วก็ตัวสถาบันตุลาการของอเมริกาเนี่ยมันยังทำงานอย่างเป็นอิสระ
ค่ะ
อย่างก็เนี่ยมันเป็นอำนาจอธิปไตยหนึ่งที่คานอีกสองอำนาจอยู่ตรงเนี้ยที่ประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยมันไม่มีหรือมีก็ทำไม่ได้
ค่ะ
มันสู้เขาไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าอนาคตประชาธิปไตยในอเมริกาเนี่ยตอนนี้มันแขวนอยู่บน สถาบันตุลาการ ไม่ได้อยู่กับฝ่ายบริหารไม่ได้อยู่กับผู้นำทางการเมืองที่เก่งกล้าสามารถแต่อยู่ที่ผู้นำทาง
ค่ะ
กฎหมาย ที่จะออกมาทำให้ไอเนี่ยความขัดแย้งหรือความโกลาหลต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เข้าสู่ร่องรอยของมันได้นะครับ
ค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่าความหวังก็ เรามีได้นะคะ แต่ว่าที่ดีที่สุดเราก็ต้องมีกลยุทธ์ในการเตรียมพร้อม เพราะว่าเราไม่แน่ชัดว่าเหตุการณ์สุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ
ใช่
อาจารย์ธเนศมี
ใช่
ข้อเสนอแนะอย่างไรคะต่อรัฐบาลไทย เรานี่ต้องเตรียมตัวไปเจรจาด้วยเช่นเดียวกัน เหตุการณ์มันพลิกไปพลิกมา
ครับครับ
เรายังคงต้องเดินหน้าเหมือนเดิมหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าเราควรต้องปรับยุทธศาสตร์อย่างไรตามบริบทของอเมริกาตอนนี้คะ
ครับ โอ้ผมว่าต้องเดินหน้าต่อคือคนที่ดีใจเนี่ยอย่านึกว่าทำแพ้แล้วพวกนี้เนี่ยไม่ต้องไปเจรจาแล้วคือพวกเราเหมือนกับมันโยนทิ้งไม่ได้แต่ว่าเขาใช้ไม่ได้ไง
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าเขาต้องหาทางทำออกมาเพราะฉะนั้นยังไงไงต้องเจรจาแน่ๆจะรูปหรือรูปใดก็ตามเพราะฉะนั้นเตรียมตัวต่อไปแต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกประเทศรวมทั้งไทยด้วยต่างๆเนี่ย เราเนี่ยจริงๆเนี่ยเพื่อมีมันเริ่มมีความได้เปรียบอ่ะมีจุดได้เปรียบขึ้นมานิดหนึ่งแหละในแง่ที่เรารู้แล้วว่าทางฝ่าย ศาลใช่ไหมฝ่ายกฎหมายเนี่ยใช่ไหมของทรัมป์เนี่ยเขาไม่ได้ มีอำนาจแบบที่ทำไปตามใจแล้วเนี่ยแต่มันต้องทำไปบนหลักฐานข้อมูล ที่ประกอบกันเพราะฉะนั้นต้องเตรียมข้อมูลคือถ้าเราจะยืนยันว่าเราไม่ได้อะไรเอาเปรียบทั้งภาษีอย่างงู้นอย่างนี้ต่างเนี่ยก็ต้องมีข้อมูลมีคำอธิบายมีอะไรต่างเนี่ย และตอนนี้ผมเชื่อทีมเจรจาทรัมป์เนี่ยเขาก็ รู้แล้วว่า โอกาสอันนั้นมันหลุดไปแล้วโอกาสที่จะแบบว่าเอาอะไรก็ได้เนี่ยจากคู่เจรจาเนี่ยไม่ได้แล้วอ่ะตอนนี้เขาจึงจะยินดีจะรับฟังมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเรารีบ จะเตรียมข้อมูลรีบนำเสนอต่างๆแล้วก็บอกเลยว่าโอเค เรารู้ว่าคุณไม่ได้เปรียบแต่เราไม่เอาเปรียบคุณอ่ะคือจะยอมให้คุณอยากได้เราก็จะให้ตามที่อยากได้นะใช่ไหมแต่ว่าเราก็มีข้อเงื่อนไขว่าอันนั้นก็ต้องปรับมาให้เราอันนี้ต้องไปอย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็ยังคิดว่าการจัดเตรียมในส่วนของไทยเองเนี่ย ยิ่งจะต้องเข้มแข็งขึ้นยิ่งจะต้องหมายว่า มีข้อมูลที่ชัดๆเป็นรูปธรรมเลยว่าอะไรตรงไหนอย่างไรเนี่ยเอาให้มันแน่ๆเลยต่างๆเนี่ยอันนี้จะช่วยทำให้เจรจามันเร็วขึ้นต่างๆเนี่ยและยิ่งตอนนี้เวลามันยิ่งไม่พอแล้วเนี่ยเขาก็รู้ว่าถ้าช้าต่อไปเนี่ย ตอนนี้จะไม่ได้เลยทางฝ่ายทรัมป์เขาก็อยากเจรจาเร็วขึ้นแล้ว แต่ก่อนนี้เขาบอกเขาเรียกว่า90วัน90ดีลซึ่งนะได้ครบเนี่ยเขาเนี่ยได้แค่30ก็เก่งแล้วผมว่าเพราะฉะนั้นเจรจาต่อไปแต่ว่า ผมก็ทุกประเทศเนี่ยมีความหวังดีขึ้นต่างๆนะครับ